ค่อยๆถักต่อลายให้เศษผ้าขาวม้าร้อยสี เอกลักษณ์ผ้าทอมือตำบลหนองขาว จังหวัดกาญจนบุรี เป็นอาสนะผืนงามลวดลายแปลกไปจากที่เคยเห็น เป็นความตั้งใจของอรวรรณและแจ่มจันทร์สองเพื่อนสนิทที่เดินทางจากกรุงเทพมาร่วมกับพุทธศาสนิกชนที่หอพระประวัติ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จังหวัดกาญจนบุรีโดยนำผืนผ้าจากใจศรัทธาทั้งหมดมาเย็บต่อเป็นอาสนะที่ยาวที่สุดอย่างที่ตั้งใจ
ก็อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะ เป็นสัญลักษณ์อะไรให้ท่าน เราเกิดความภูมิใจกันทั้งสองคน ที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมา
คือถ้าเราอยู่กรุงเทพเราก็ไม่ได้ทำอะไร นอกจากไปกราบท่านใช่ไหมคะระลึกถึงท่านแต่อย่างน้อยวันนี้เรายังได้มีส่วนมาร่วม ในกิจกรรมถึงมันจะไม่ได้ แบบเหมือน ใหญ่โตมโหฬารอะไรได้ไปทำให้แบบ สร้างอะไรใหญ่แต่อย่างน้อยสิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็รวมพลังของคนที่นี่
เอาออกมาได้ใช่ไหมต้องเข้าค่ะ
ตอนนี้เขายังอยู่ที่ไหนไปธุระ
กว่าจะได้อาสนะออกมาแบบนี้นะคะ ไม่ใช่แค่นำเศษผ้ามาเย็บต่อกันเท่านั้นนะคะ แต่ดูที่ลวดลายต่างๆ นั้นก็ยังมีความสวยงาม แตกต่างกันไปตามแต่ความถนัดของแต่ละคนค่ะ และลวดลายเหล่านี้นะคะ ก็จะเต็มไปด้วยความประณีตแล้วก็ความตั้งใจของผู้ที่ถักเย็บนะคะ ด้วยความที่อยากจะให้อาสนะจากฝีมือของพวกเขานะคะ เป็นตัวแทนความศรัทธาที่ส่งไปให้ถึงองค์สมเด็จพระสังฆราชค่ะ ภาคภูมิใจที่ได้เกิดในตระกูลคชวัตรเป็นหลานสาวของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เต็มสิริคชวัตรจึงเป็นจิตอาสาอีกคน ร่วมกิจกรรมทางธรรมในครั้งนี้ เธอยังจำเรื่องเล่าความผูกพันระหว่างย่ากับสมเด็จลุงได้ดี โดยเฉพาะอาสนะพื้นเก่าฝีมือพระชนนีที่พระองค์ทรงโปรดและประทับอยู่เสมอ
ได้ทำอาสนะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้พี่ดีใจนะแล้วก็ปลื้มใจ แล้วช่วยได้พี่ก็รีบช่วยเลยอ่ะเพราะว่า พระองค์ท่านน่ะเป็นของประชาชนทั่วไปไม่ใช่ของที่บ้านที่เดียวทั่วเมืองไทยอ่ะ ใครๆก็รักแล้วก็ ศรัทธาในตัวท่านอยู่แล้ว พี่เป็นลูกเป็นหลานพี่ก็ดีใจอ่ะที่ได้เกิดร่วมสกุล แล้วก็ จะทำสิ่งที่ดีเรื่อยไปอ่ะให้สืบสานต่อไปเรื่อยๆนะ
คือจริงๆพอรู้ว่าพระสงฆ์ท่านใช้จริงๆน่ะเราก็ตั้งใจเย็บแล้วก็เย็บด้วยความภูมิใจ ครั้งแรกที่เย็บเนี่ยนึกถึงพระองค์ท่านว่าขอให้พระองค์ท่านเนี่ย มีพระชนมายุยืนนานเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ครบรอบวันที่วันเกิดนะคะแต่พอณเวลานี้พอท่านสิ้นแล้วเนี่ยก็ใจหายแล้วก็เย็บ ด้วยความรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง ก็อยากจะให้เป็นที่ระลึกในงานของพระองค์ท่าน
นอกจากนำอาสนะของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศนำมาเย็บร้อยรวมเป็นอาสนะที่ยาวที่สุดในโลกแล้ว กิจกรรมร้อยดวงใจต่ออาสนะตามรอยนำทาง ยังนำอาสนะไปสร้างประโยชน์ด้านอื่นๆ เช่นอาสนะสีกรักจะนำไปถวายวัดทั่วประเทศ รวมถึงนำเศษผ้ามาเย็บต่อกันเป็นผืนผ้าห่ม เพื่อบริจาคให้ประชาชนในพื้นที่ประสบภัยหนาว การดายบุญเรือง ThaiPBS รายงาน